สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพ้อฟ้าใสในต่างแดนอีกเนาะจ้ะ มื้อนี้นกก็จะมาชวนเว้าพื้นฝรั่งเนาะจ้ะ ฝรั่งเว้าพื้นนกแหมมื้อนี้แหม <laughs> ครอบครัวพ่อใหญ่เนาะ เพิ่นพากันไปอาบน้ำ เพิ่นมาพบปะกันเนาะจ้ะ ทั้งย่า ทั้งปู่ ทั้งลูกใภ้ลูกชายเพิ่นเนาะจ้ะ ทั้งหลานเพิ่นพากันไปอาบน้ำ ห้วยใกล้บ้านเรานี่ล่ะ หม่องบ้านพัก บ้านแม่ย่านี่ล่ะ มาชวนนกไปอาบ นกก็ไปนำเพิ่นแหล้ว บัดทีนี้แม่ย่าหรือลูกสะใภ้ลูกชายเพิ่นก็พากันใส่ชุดอาบน้ำลงเล่นกันเนาะจ้ะ ฝรั่งก็ลงเล่นกันเต็ม นกก็ไปคือกันแหล้ว ชวนนกไปอาบน้ำเนาะ นกก็ไปคือกันแหล้ว นกก็อยากลงเล่นน้ำคือกันแหมเนาะ บัดทีนี้มันบ่แม่นน้ำทะเลเนาะ มันเป็นน้ำคลองบ้านเพิ่นแหม แต่ว่าฝรั่งเขาไปอาบแดดกันเต็มเนาะจ้ะ บัดทีนี้นกก็ใส่ผ้าอาบน้ำบ่คือบ้านคือเมืองเขาเนาะจ้ะ นกใส่ผ้าถุงลงไปอาบน้ำ ถ้าจะตุ้มหน้าตุ้มเอิก ตุ้มเอิกลงไปตีโป่งเล่นน้ำ ตุ้มป่อมตุ้มป่อมอยู่ ฝรั่งเพิ่นก็พากันเหลียวเบิ่งนกเนาะ พากันคือจั่งนกเป็นสัตว์ประหลาดเนี่ย แต่นกก็บ่อายเนาะ นกสิอายเฮ็ดหยัง นกบ่ได้แก้ผ้าคือเพิ่นเนาะ <laughs> เพิ่นพากันใส่ชุดกางเกงในเสื้อชั้นใน แม่ย่าก็ใส่ ลูกสะใภ้เพิ่นก็ใส่เนาะ ฝรั่งเพิ่นก็ใส่กันอุดปูดอาดปาดอยู่ นกก็บ่ใส่แล้ว นกอยากอายเนาะ นกบ่เคยใส่เนาะ พ่อใหญ่ลาวก็บอก แม่ย่าลาวถามพ่อใหญ่ว่า นกกี้คือบ่ใส่ชุดอาบน้ำคือเพิ่น พ่อใหญ่ลาวก็เลยบอกว่าคนอีสานทั้งประเทศไทยเพิ่นบ่ใส่กัน ถ้าบางกอกเพิ่นใส่กันอยู่ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นแก้ตัวให้นกนะ <laughs> ก็แล้วไปเนาะ เพราะว่า โอ้ย สิมาให้นกแก้ผ้าย่างคือเพิ่น นกบ่เอาเด้อ สูใส่ผ้าถุงนกสิไปอายเฮ็ดหยัง ใส่ผ้าถุงตีโป่งเล่นน้ำม่วนคือหยังนี่ <laughs> ลงไปในน้ำแล้วแม่พี่น้อง นกก็เอาตีนไปซาวๆ น้ำเบิ่ง อุ้ย เสียบโกโดเกเดอยู่ นำบัวนำหยังมีแต่หอย บัดทีนี้นกละสะออนหลาย นกก็งมมา นกก็ตุ้มใส่ผ้าถุงมา พ่อใหญ่เคนเนตก็ฮ้ายให้นก ก็บ่เทิงฮ้ายดอก ลาวก็บอกว่านกกี้สิเอาไปหยัง เขาบ่กินกันว่าซั่น หอยกาบหลายหลายพี่น้อง สั้นซากลากนำพื้นดินอยู่ แนวฝรั่งเขาบ่กินเนาะ เขาบ่กินบักหอยแล้วมันออกแม่แพร่พันธุ์เนาะ ทั้งหอยจูบหอยกาบ โอ้ย นกสะออนแล้วว่าซั่น นกละคิดฮอดบ้านเมืองไทยมันคือหากินยากแท้ บัดอยู่นี่มันมาหลายคักหลายแน่แท้ นกละงึดละง้อหลาย กินอิหยังก็บ่ได้กิน สิให้นกกินข้าวแต่กับมันฝรั่งกับเนื้อกับถึก กินเนื้อกินหมูกินไก่ก็กินกับมันฝรั่ง โอ้ย ถ้าฮู้ว่าได้ผัวฝรั่งแล้วมากินแบบนี้ก็บ่เอาดอก บ่ได้เตรียมใจไว้แต่แรกว่าสิได้มากินแนวกินแบบนี้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้นกก็ตำส้มตำกินอยู่ แต่ว่านกเอาไปกินในอันพาข้าวฝรั่ง นกก็ถามฝรั่งเพิ่นว่าพ่อแม่เพิ่น ลูกสะใภ้ลูกชายเพิ่นเนาะ ถามว่าเหม็นปลาร้าบ่ เพิ่นบอกว่าบ่เหม็น เพิ่นก็เป็นฝรั่งที่แบบว่าโอเคกับนกมากๆ เลยนะ นกดีใจที่นกกินข้าวกับส้มตำกับปลาแดกฮ่วมพาเพิ่นได้นะ มันก็โอเคมากๆ เลย นกก็รู้สึกดีใจอยู่ที่เพิ่นบ่ได้รังเกียจที่เฮากินปลาร้าฮ่วมพาเพิ่นเนาะจ้ะ มันก็เป็นอีหยังที่แบบว่าถ้านกก็บอกพ่อใหญ่ฝรั่งว่า ถ้าเจ้ารับข่อยได้ก็รับตัวตนที่ข่อยเป็นนี่เด้อ ถ้ารับบ่ได้ก็บอกข่อย ส่งข่อยกลับเมืองไทย นกก็บอกเพิ่นจั่งซี้แล้วเนาะ คือเฮา จริงๆ แล้วอย่าไปง้อมากหลายฝรั่ง เฮาก็หยิ่งในตัวเฮาแหน่ <laughs> สิไปง้อแต่เพิ่น ย้านแต่เพิ่นทิ้ง บ่แม่นเด้จ้ะ บอกเพิ่นเลย นกก็บอกเพิ่นตรงๆ ว่า ถ้าเจ้าอันรับข่อยบ่ได้ที่ข่อยเป็น เจ้าก็ส่งข่อยกลับประเทศไทยโลดเด้อ นกก็บอกจั่งซี้ล่ะ นกยอมรับว่านกอยู่นำพ่อใหญ่เคนเนตนี่ นกกินอาหารอีสานก็จริงอยู่ แต่ลาวมีข้อแม้ว่าบ่ให้กินบักพริกเนาะจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนกสามารถกินมือ กินน้ำปลา กินหยัง เวลาลาวพานกไปเที่ยวจั่งซี้ นกบ่ได้กินหรูคือไทบ้านไทเมืองเขาเด้ นกห่อข้าวกับน้ำปลาไป ขวดน้ำปลากับอันข้าวเจ้า นกหุงไป นกแพ็คใส่ตู้เย็นไป ไว้ถ้าไปเวฟเอาหลายๆ มื้อจั่งซี้ แล้วก็ปลาแดกต่อน แล้วก็ผักจั่งซี้ เวลาหมดแล้วนกก็บอกลาวจั่งซี้ นกก็เป็นอีหยังที่แบบว่าโอเคมากๆ กับนกอยู่ ขออย่างเดียวว่าขอให้นกกินข้าวกับพริกกับเกลือกับน้ำปลาคือเก่าเถาะ อย่าให้นกมากินอาหารแบบนี้หลาย อยู่เมืองไทยนกก็ลำบาก บ่แม่นลำบากหยังเด้ ลำบากกินนำเขาบ่เป็น เป็นคนที่กินอาหารประเภทนี้บ่เป็นเลย แต่อาหารไทยนกก็บ่กิน ว่าซั่นเถาะ นกกินแต่อาหารอีสาน <laughs> เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะ นกสิเก็บดอกไม้สวยๆ ไปฝากจ้า มาชมบรรยากาศดอกไม้สวยๆ ช่วงนี้เลยค่ะ อีกจักหน่อยมันก็สิบ่มีแล้ว มันสิเป็นใบไม้ร่วงแล้วค่ะ สิบ่มี มารับชมนำกันพร้อมๆ กันกับนกเลยนะจ๊ะ ไปกันเลยค่ะ